ดอกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
อยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับ มื้อนี้พาแม่มาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายอยู่ป่านะครับ อยู่ห้วยอยู่นานะครับ พาเพิ่นมาหาเห็ดนะ เพิ่นพามาหาเห็ด เพิ่นพาเพิ่นมาหาเห็ด พามาหาเห็ดนะครับ มื้อนี้ อยู่นานะครับ นาเจ้าของนะครับ หลายคนว่าปลูกป่าได้กินหยัง เพิ่นว่า ฮกเหือ เพิ่นว่า ปลูกป่าก็บ่ได้กินหยังครับ ได้กินตั้งแต่เห็ดนะครับ โอ้ย ถางออกปลูกมัน เพิ่นว่า ครับ บ่ถางนะครับ เอาไว้ให้พี่น้องเพิ่นมาหาอยู่หากินนะครับ หาเห็ดนะครับ โอ้ นี่นาเจ้าของนะครับ ไปลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้พอออพอแกงอยู่บ่ครับมื้อนี้ ติดตามชมนะครับ โอเคครับ ดอกนะครับ เก็บ ดอกนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ เก็บ ดอกหนึ่ง พี่ เป็นสันๆ อยู่พี่น้อง สองดอก พี่น้องงามขนาด ดอก เอาละพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก สองดอก เกียะมันสาวช้ำน้อย เก็บพี่น้องเก็บ งาม พอดีเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง กับดอกสอง มื้อนี้เฮาก็พามาหาเก็บเห็ดป่านะครับ เห็ดก่อนะครับ มากับเมียครับ มากับเมียนะครับ เพิ่นพาเพิ่นมาออกกำลังกายนะครับ เห็ดนะครับ ออกนะครับ มาครับ มาเก็บเห็ดนำกันครับผม เป็นเห็ดก่อนะครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดก่อนะ บ่ฮู้ว่าบ้านนานาเอิ้นเห็ดหยังนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เติบแล้วครับ มาครับ ไปเก็บครับ นะครับพี่น้อง โอ้ย มันใหญ่เนี่ย โอ้โห ออกมาแล้วพี่น้อง พี่ เป็นสัตว์อยู่พี่น้อง โอ้ย เก็บเห็ดนะครับ อุ้ย ดอก เหยียบเบิดละ พี่น้อง กระตานะ กระตา โอ้ย พี่น้อง ดอก เก็บเห็ดนะครับ
โอ้ย เหี้ย
กระตามัน เก็บเห็ดนะครับ หากันไปเรื่อยๆ ครับ เก็บเห็ดนะครับ เก็บเอา นี่คือตัวนี้คือเป็นไง ครับผม เวลาจบคลิปนะครับ พี่น้อง เห็ดนะครับ เห็นกันบ่เนาะ เห็ดนะครับ มีแต่เห็ดก่อนะครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดก่อนะครับ บ่ฮู้ว่าบ้านนานาเอิ้นเห็ดหยังนะครับ พอได้แกงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องมินิของเฮานะครับ ฝากให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มื้อนี้พามาหาเห็ดนะครับ โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ มาตรฐาน